ถ้าคุณคิดอย่างนั้นมันไม่ปลอดภัยผมไม่ให้คุณลงนะครับผมตัดสิทธิ์คุณเลย
ถีบได้ไหมครับไม่เตะ
ถีบได้ไหม
คือผมจะไม่ให้เขาทำอะไรส่วนขาคุณครับเพราะขาคุณ
ก็คือเอาไปมวยสากล
เตะคือเตะคือนี่แต่ว่าถีบเราคือไม่เตะใช่ไหมครับถีบ
เอางี้ยืนกดมวยสากลไหวไหม
อันตรายครับ ชกอย่างเดียวดีกว่าครับง่ายๆเพราะคุณขาคุณมีปัญหา
ยกไหวไหม ขามีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวเวลาแข้งมันประสานกันมันมีปัญหาจริงๆครับ
ถ้าไม่งั้น ถ้าคุณออกลูกเตะผมยกเลิกเลยนะผมตัดคุณทิ้งเลยนะ
แล้ว
ชกอย่างเดียวพอ
ชกเดียวพอครับเพราะขาคุณไม่ปลอดภัยผมไม่อยากให้คุณเสี่ยง
เข้าใจต้องเข้าใจผมนะผมไม่อยากให้ขาเขาหักกลางเวทีขึ้นมามีปัญหา
เพราะทุกคนเสี่ยงหมดครับคุณผมทีมงานทุกคนไปหมดมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจเรา
เราไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ ไม่เคยรู้จักกันนะครับ เราต่อยกันเสร็จเป็นเพื่อนกันครับ เรามาแลกเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรนะศิลปะการต่อสู้กันดีกว่าครับโอเคครับ ต่อยเสร็จเป็นเพื่อนกันครับ พร้อมครับพร้อมครับ ชก
หมัดอย่างเดียวนะครับหมัดอย่างเดียวอย่าหมัดอย่างเดียวอย่าลืมห้ามเตะห้ามเตะเอ็ก ห้ามเตะครับอันตราย
ห้ามเตะห้ามเตะ
ให้อีกครั้งนึงครับถ้าเตะนี่ผมเอาออกนะ ขาเขาใส่เหล็กครับ เราตบมือนะครับเราตบมือ
ลากมากลางลากมากลาง
กลางเข้าวงครับเข้าวงลากเข้าวงเลยมาข้างในเลยเข้าวงกลางเลย
ไหวไหมครับ
มีปัญหาขาครับยกครับ
ยกครับ บอกอย่าเตะถ้าเตะเละเลยนะเนี่ย บอกแล้วนี่แค่ต่อยอย่างเดียวเนี่ยถ้าเตะ